แอฟทำบุญวันครบ ห้าสิบ วัน ให้พ่อ แม้นนกุลไม่ได้ไปด้วย แต่โผล่ทำสิ่งนี้อย่างไว ถือเป็นข่าวเศร้าของครอบครัวนางเอกสาวแอฟทักษอร หลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ พสุขเจริญ จากการป่วยด้วยโรคมะเร็ง และรักษาตัวมานานหลายปี ล่าสุด แอฟทักษอร พร้อมน้องปีใหม่ และครอบครัวได้รวมตัวกันไปทำบุญบำเพ็ญกุศลครบ ห้าสิบ วัน ให้กับคุณพ่ออนุสรณ์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลา วัดโพ บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย ขณะที่หนุ่มรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลชานนท์แม้จะไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน แต่ก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งเป็นกำลังใจผ่านไอจี